สวัสดีครับพี่น้องประชาชน การเป็นรัฐบาลต้องไม่พูดส่งเดช ต้องไม่ขายสมบัติของชาติมากินมาใช้ ไม่นานมานี้นายกรัฐมนตรีพูดว่า จะทำให้ประเทศไทย จากรายได้ปานกลาง ให้เป็นประเทศรายได้สูง ความจริงแล้วประเทศไทยเข้าใกล้ประเทศรายได้สูงเมื่อ สิบห้า ปีมาแล้ว และเนื่องจากการปฏิวัติโดยกองทัพถึงสองครั้ง คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่แหละที่ทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นประเทศรายได้ต่ำ เพราะเศรษฐกิจไม่เจริญเติบโต บางครั้งเศรษฐกิจติดลบ โดยเฉพาะ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา ประชาชน เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็ก จึงล้มละลาย ยากจนลงไปมาก นายกรัฐมนตรีไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจเลย แต่ชอบออกมาพูด และเมื่อไปทำจริงๆก็มักจะทำตรงกันข้าม กับการสร้างความเจริญเติบโต เช่นประการแรก ชอบพูดมั่วๆไม่สมเหตุสมผล ไม่มีสาระ ขาดคุณสมบัติมารยาทที่ดี การด่าว่าประชาชน ประการที่สองคือการประกาศภาวะฉุกเฉินมาโดยตลอด การให้ตำรวจเอาแก๊สน้ำตา เอากระสุนยางมายิงเยาวชน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้การเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ต่อเศรษฐกิจ ต่อผู้ลงทุนเลย แต่เป็นการทำลายความเชื่อมั่น ทั้งสิ้น ทำให้ไม่มีคนมาลงทุน มีแต่จะหนีออกไป การสั่งหยุดกิจการทางเศรษฐกิจบ่อยๆ ไม่ให้คนทำมาหากิน แล้วรัฐบาลก็ไปกู้เงินมาจำนวนมากมาย มาซื้ออาวุธ มาทำ ไอ โอ ทำโฆษณาตัวรัฐบาลเอง แล้วเหลือมาแจกเงินให้พี่น้องประชาชน จึงทำให้รัฐบาลเป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัว เกินกรอบ เอ่อหนี้ ที่สร้างเสถียรภาพต่อระบบเศรษฐกิจคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี บัดนี้รัฐบาลก็พยายามได้ประกาศขยาย หนี้ภาครัฐบาลต่อ จี ดี พี เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่เดิมเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สูงมากอยู่แล้ว ทั้งหมดเนี่ยเป็นการทำให้ประเทศ จากรายได้ปานกลางเป็นประเทศรายได้ต่ำ ไม่ใช่ทิศทางที่จะทำให้ประเทศมีรายได้สูง ประชาชนจึงเป็นหนี้เป็นสินมากมาย เกินกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ณ ปลายปีนี้ เนื่องจากเศรษฐกิจไม่เจริญเติบโต ดังนั้นทั้งหนี้รัฐบาลและหนี้ประชาชนที่พุ่งขึ้นมากอย่างรวดเร็ว ในช่วง สามสี่ ปีมานี้ ดูว่าจะทำให้ประเทศจะไปไม่รอด ก็ผมจึงแปลกใจว่าทำไมรัฐบาลจึงมาประกาศว่าจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศรายได้สูง ดูแล้วเหมือนเป็นการพูดส่งเดช พูดโดยไม่มีความรู้ ดูแล้วไม่มีสาระ นอกจากนั้นเมื่อสองวันมานี้มีข่าวว่ารัฐบาลจะไม่จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุให้แก่ผู้สูงอายุทุกคนแล้ว จะให้เฉพาะคนจนจริงๆเท่านั้น โดยอ้างว่ามีเงินไม่พอ งบประมาณผู้สูงอายุในแต่ละปีสำหรับคน สิบเอ็ด ล้านคน มีประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท เฉลี่ยแล้วคนละ เจ็ดร้อย บาท ต่อคน ซึ่งนับว่าน้อยมากอยู่แล้ว ผู้สูงอายุจะเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้ จึงดูว่าผู้เสนอเรื่องนี้เนี่ยไม่มีความรู้และขาดจิตสำนึก พี่น้องประชาชนครับ ถ้าประชาชนให้กับผมเป็นรัฐบาลในตอนนี้ กับผมจะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุทุกคน คนละ สามพัน บาทต่อเดือน สามหมื่นหกพัน บาทต่อปี โดยจะใช้งบประมาณประมาณ สี่แสนล้านบาท เพื่อเป็นสวัสดิการ เป็นบำนาญประชาชน เหมือนหลายประเทศที่เจริญแล้วได้ปฏิบัติมา โดยกระผมจะไปลดงบประมาณที่ไม่ใช่รายจ่ายจำเป็น เช่นการซื้อเครื่องบิน การซื้อเรือดำน้ำ การทำ ไอ โอ การใช้งบประมาณโฆษณาตัวรัฐบาลเอง ซึ่งในส่วนนี้จะหาเม็ดเงินได้ หนึ่งถึงสอง แสนล้านบาท นอกจากนี้กับผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ รู้ว่าจะทำให้ประเทศไทยเจริญเติบโตได้อย่างไร ไม่ใช่แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่จะเป็น หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยจะทำให้สินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมส่วนใหญ่มีราคาสูงขึ้น คือการขายของได้เงินดอลลาร์มาแล้ว แลกเป็นเงินบาทได้จำนวนมากขึ้น เกษตรกรและกรรมกรก็จะมีรายได้ค่าแรงสูงขึ้น รัฐบาลก็จะได้ภาษีมากขึ้น สามารถหาเงินได้ สี่แสนล้านบาทมาทำเป็นบำนาญประชาชน วันนี้ยังมีข่าวว่ารัฐบาลจะให้คนต่างชาติมาซื้อบ้านและที่ดินในประเทศไทย ความจริงกลุ่ม ขุนศึกขุนนางเหล่านี้ เคยเป็นผู้ต่อต้านเรื่องของการขายสมบัติของชาติ การขายที่ดินของประเทศเพื่อนำเงินมากินมาใช้ ไม่ใช่เป็นการพัฒนา เป็นการหมดหนทางจึงขายทรัพย์สินกิน มีแต่จะทำให้คนในชาติยากจนลงไม่มีที่ดินทำกิน ไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องเช่า คนต่างชาติอยู่ และในระยะยาว อาจถูกยึดประเทศไปเหมือนสมัยอาณานิคม ประเทศไทยจะเจริญเติบโตได้มีรายได้สูง ต้องให้คนได้ทำงาน มีการศึกษาดีๆ เรียนรู้เรียนเทคโนโลยี ใหม่ๆ ประชาชนจึงจะมีเงินมีทอง รัฐจึงสามารถจัดสวัสดิการให้คนแก่คนพิการคนป่วย ได้อย่างเพียงพอ การขายทรัพย์สินที่ดินของชาติ จึงดูเสมือนเป็นการขายชาติ ก็ผมดูแล้วจึงรู้สึกน่าเศร้าใจ หวังว่ารัฐบาลจะไปคิดทั้งสองเรื่องนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง กับผมสุชาติ ธาดาธำรงเวช อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ